นี่เฉิงจือนายถอดเสื้อผ้าของไอ้หมอนี่และขโมยของมันไปทั้งหมด ไม่กลัวว่าพวกอิทธิพลเบื้องหลังของเขาจะมาตามล่าพวกเราอย่างนั้นหรอ ผู้หญิงคนนั้นรู้ตัวตนของเขาแล้ว ดังนั้นสำหรับอิทธิพลเบื้องหลังของเขา เขาก็เป็นเพียงหมากตัวหนึ่งที่ถูกทิ้งไปแล้วเท่านั้น ใครที่มาหาเรื่องพวกเราก็เท่ากับเป็นศัตรูกับผู้หญิงผู้สูงศักดิ์คนนั้นแล้ว ฮ่าฮ่าฮ่าเฉิงจือพูดถูกต้องเลย ฉันก็คิดแบบนั้นเหมือนกัน บะบ่าเอ๋ยหัวของฉันมันเจ็บชะมัดเลย เหมือนถูกใครเตะเข้าที่หัวอย่างรุนแรง ใครมันเป็นคนทำฉันกัน คลิกคลิกคลี่ดูเหมือนเขาจะตื่นแล้ว เอ้ยพวกแกสองคนเป็นใครกันกล้าดียังไงถึงมาลอบโจมตีข้าได้ พวกเจ้ารู้ไหมว่าข้าเป็นใครปล่อยข้าไปเดี๋ยวนี้เลย ไม่อย่างนั้นพวกเจ้าจะถูกข้าฉีกเป็นชิ้นๆ โอ้อย่างนั้นเหรอเฉิงจือพวกเราควรจะจัดการยังไงกับเขาดี เหมือนครั้งก่อนที่เราจับหมูป่ากลายพันธุ์ได้ในป่าเลย จัดการเขาแบบนั้นแหละ คิกคิกคีดูเหมือนเจ้าจะโชคดีแล้วละครั้งก่อนเจ้าหมูป่ากลายพันธุ์มันก็ร้องดุเหมือนกัน แต่ท้ายที่สุดมันก็อนาถเหลือเกิน นี่ข้าขอเตือนพวกเจ้า พวกชนชั้นต่ำอย่างพวกเจ้าไม่มีปัญญามาหาเรื่องข้าได้หรอก หลังจากเขาพูดจบคำนั้นไป เขาก็โดนไปหลายตุ๊บหลายตับอยู่เหมือนกัน เอาแค่เลือดของฉันนิดหน่อยก็พอ ถ้าเอาไปเยอะเกินไปฉันก็จะตายเหมือนกัน เลือดของฉันนะคือยาถอนพิษ พวกนายเอาไปแล้วพวกนายต้องทำตามที่พูดด้วยนะ ห้ามตีฉันอีกรู้ไหม นายจะตายหรือไม่ตายนั้นมันขึ้นอยู่กับว่าสิ่งที่นายพูดมันเป็นความจริงหรือเปล่า อ่ะโอ๊ยโอ๊ยพี่ชายทำเบาๆหน่อยได้ไหม อ่ะโอ๊ยโอ๊ยท่านวีรบุรุษอย่าบีบอีกเลย เลือดแค่นี้ก็เพียงพอแล้ว เอาเยอะไปมันก็เปลืองเปล่าๆ นี่เย่จือเฝ้าเขาเอาไว้ให้ดีใช้หนังหมาป่าพันแผลที่ข้อมือของเขาเอาไว้ จะได้ไม่ให้กลิ่นคาวเลือดล่อพวกสัตว์ประหลาดมา ฮ่าฮ่าฮ่าได้เลยเฉิงจือไว้ใจฉันได้เลย ฉันจะมัดไม่ให้เลือดไหลแม้แต่หยดเดียว ฮิฮิฮิแม้ว่าผู้หญิงคนนั้นจะพอดูดีอยู่บ้าง แต่ฉันก็ไม่ได้รู้สึกหวั่นไหวเลย เฮ้อเฮ้อเฮ้อเฉิงจือสุดท้ายก็มีบางอย่างที่เขายังสู้ฉันไม่ได้อยู่ดี เพราะว่าข้านะตลอดชีวิตนี้จะรักเพียงเสี่ยวอี้คนเดียวเท่านั้น อ่ะเออ นี่ท่านวีรบุรุษอย่าได้รีบไป มันต้องใช้เวลาสักพักกว่ายาจะออกฤทธิ์นะ ดูสินางฟื้นแล้วข้าไม่ได้โกหกพวกท่านสักหน่อย หืมเจ้าเป็นคนที่ช่วยข้าไว้อย่างนั้นเหรอ อ่าข้าเองก็มีจุดประสงค์ของข้าที่ช่วยเจ้าไว้เช่นกัน เมื่อกี้พวกเราแอบฟังพวกเจ้าคุยกันมา เจ้าคงจะเป็นคุณหนูผู้สูงศักดิ์อย่างนั้นสินะ อ่าใช่ถูกต้องแล้วละข้าคือคุณหนูของตระกูลกวน แม้ว่าเขาจะมีจุดประสงค์บางอย่าง แต่ท้ายที่สุดเขาก็เป็นคนที่ช่วยข้าเอาไว้ และบางทีหลิวจู้ก็คงจะบอกตัวตนที่แท้จริงของข้าให้เขารู้ไปแล้ว ทั้งในแง่ของความรู้สึกและเหตุผลก็ไม่จำเป็นต้องปิดบังอีกต่อไป ตระกูลกวนโด่งดังขนาดนั้นไอ้หนูนั่นไม่มีทาง ไม่อยากจะเชื่อเลยว่าสุดท้ายแล้วเรื่องดีๆจะถูกเด็กหนุ่มทั้งสองคนที่โง่เง่าทำมันพัง นี่งั้นพ่อของเจ้าก็คงจะเป็นผู้ดูแลที่พักอาศัยแห่งหนึ่งใช่ไหม เหิมเขาหมายความว่ายังไงกัน เขาไม่รู้จริงๆว่านามสกุลกวนมีความหมายว่ายังไงอย่างนั้นหรอ หรือว่าเขาแกล้งโง่กัน นี่ข้าถามเจ้าไปเจ้าก็ตอบมาสิ อืมก็นับว่าใช่ก็แล้วกัน ตระกูลกวนนั้นควบคุมจุดพักอาศัยขนาดใหญ่นับร้อย ถ้าจะให้พูดกันตามจริงก็นับว่าเป็นผู้ดูแลจุดพักอาศัยเหมือนกัน นี่งั้นถ้าข้าช่วยชีวิตเจ้า เจ้าจะให้พ่อของเจ้าช่วยเหลือข้าสักครั้งจะได้ไหม อืมงั้นข้าขอฟังก่อนว่าพวกเจ้าจะทำอะไรกันแน่ ชีวิตของข้าอาจจะแลกอะไรได้ไม่มากนัก ข้าต้องการโค่นล้มผู้ดูแลของจุดพักอาศัยของพวกเรา ถ้าหากว่าพ่อของเธอเป็นผู้ปกครองชุมชนเหมือนกัน งั้นก็ต้องเป็นยอดฝีมืออย่างแน่นอน ถ้ามีพวกเธอคอยช่วยโอกาสชนะของพวกฉันก็จะสูงขึ้นมาก หาพูดอ้อมไปอ้อมมาตั้งนานต้องการแค่นี้เนี่ยนะ ฉันรู้ว่าเรื่องนี้มันยาก พวกเธอเองก็ต้องจ่ายค่าตอบแทนที่ไม่น้อยเช่นกัน แต่เธอก็น่าจะมาที่ดันเจี้ยนแห่งนี้เพื่อรวบรวมเสบียงและค่าประสบการณ์เหมือนกันใช่ไหม ฉันกับเพื่อนของฉันสามารถเป็นคนคุ้มกันให้เธอต่อจากนี้ได้ เหิมคนคุ้มกันอย่างนั้นเหรอ อ่าใช่แล้วและนอกจากนี้เสบียงทั้งหมดที่พวกเราหาได้หลังจากนี้จะเป็นของเจ้าทั้งหมด ขอแค่เจ้าตกลงที่จะช่วยพวกเราเท่านั้น เออไม่ต้องมองมาที่ข้าหรอก ข้าเองก็ไม่มีความคิดเห็นเช่นกัน เขาจะเป็นคนตัดสินใจในเรื่องนี้ ดูๆแล้วคนคนนี้อายุพอๆกับฉันเลย แต่ว่าความใจเย็นและความเด็ดขาดในการลงมือของเขา ฉันยังเทียบเขาไม่ติดเลย ถึงจะดูซื่อบื้อและงงๆไปหน่อย แต่บางทีการผจญภัยในดันเจี้ยนนี้ไปกับเขาก็อาจจะสนุกก็ได้ ได้สิ ฉันตกลง เรียกฉันว่ากวนอี้ก็ได้ ยินดีที่ได้รู้จัก